สำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเนี่ยไปดูกันว่าไก่ตันราคาถูกกับไก่ตันราคาแพงมันต่างกันยังไงแล้วสำหรับใครที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วนะครับอยากจะซื้อไก่ตันเหมือนผมนะครับสามารถไปซื้อกันได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยไปดูคลิปกันเลย ก่อนเราจะไปชมกันนะครับทุกคนก็ถ้าเกิดว่ามันมีเสียงรบกวนเสียงนู่นนี่นั่นแทรกเข้ามาก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับเหมือนว่าข้างนอกห้องผมเนี่ยเขาจะก่อสร้างอะไรกันโอเคครับทุกคนก็ตอนนี้เรามาอยู่ในเว็บ Teddyman shop ครับทุกคนซึ่งวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเป็นตัวแทนของทุกคนนะครับที่อยากจะสุ่มไก่ตันแล้วไม่รู้ว่าไก่ตันอันไหนดีบ้างเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูตัวอย่างกันนะฮะว่าไก่ตันราคาเท่านี้มันจะดีขนาดไหนสำหรับใครที่ดูคลิปจบแล้วสนใจอยากที่จะมาซื้อไก่ตันของร้าน Teddyman shop นะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ร้านไว้ใต้คลิปเลยสามารถกดเข้ามาสมัครสมาชิกเติมเงินแล้วมาใช้บริการได้เลยนะครับทุกคน อย่าลืมนะครับก่อนที่จะซื้อควรอ่านรายละเอียดการเคลมก่อนนะครับทุกคน ก็ผมจะอ่านให้ฟังแล้วกันนะการเคลมก็คือหลายคนอาจจะไม่เข้าใจนะว่าการเคลมคืออะไรการเคลมก็คือเหมือนเป็นการแบบว่าสมมุติรหัสเราเสียรหัสเราเข้าไม่ได้หรืออะไรอย่างนี้ก็ไปแจ้งทางร้านได้นะครับซึ่งการเคลมนะครับต้องบันทึกหน้าจอตั้งแต่กดซื้อนะครับผมทุกคนจนถึงเข้าตัวละครหากไม่ทำตามนี้จะไม่เคลมทุกกรณีในระยะเวลา2ชั่วโมงนะครับทุกคนถ้าเกิดเกิน2ชั่วโมงหลังจากซื้อไปแล้วเนี่ยก็จะไม่รับเคลมนั่นเองโอเคทุกคนสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาเอาไก่ตันเนี่ยมา vs กันนั่นเองซึ่งจะเป็นไก่ตันแบบไหนบ้างก็สำหรับที่เล็งไว้นะครับก็จะมีแบบถูกเลยแล้วก็แบบแพงเลยครับทุกคนแบบถูกเนี่ยผมก็จะเอาเป็นไก่ตัน 3-5 หมัดผลตื่นสุ่มนั่นเองทุกคนราคา15 point นะครับโอเคแบบแพงเนี่ยที่ผมเล็งไว้เนี่ยก็คือไก่ตันการันตี V4 ไว้ทุกคนและโมจิตื่นของในตัวเพียบแล้วก็สุ่มเผ่านะครับราคา300 point นั่นเองเดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่ม 3-5 หมัด15 point กันเลยดีกว่าทุกคนมันไม่ใช่สุ่มดิทุกคนมันน่าจะเป็นการซื้อเลยนะครับ15 point นี่โอเคเดี๋ยวเรามาลองเลยนะว่าจะเป็นการสุ่มหรือจะเป็นการซื้อนะแต่เขาไม่ได้บอกว่าสุ่มนะใช่ไหมมันไม่ใช่การสุ่มนี่หรือเปล่าไก่ตันอ๋อนี่ไงถ้าเป็นสุ่มนี่อาจจะเป็นกล่องสุ่มไก่ตันอย่างนี้แต่ไก่ตันแต่ละกล่องนี่ไม่น่าใช่สุ่มน่าจะเป็นซื้อเลยหรือเปล่าเพราะว่ามันไม่มีเขียนสุ่มอ่ะทุกคนไม่รู้นะครับ15 point แล้วไม่สุ่มนี่ถือว่าน้องๆที่งบน้อยมากๆเนี่ยสามารถมาซื้อไก่ตันกันได้เลยนะครับทุกคนโอเคมาผมซื้อ15 point เลยแล้วกันนะทุกคนกดซื้อเลย1 ID ปึ๊บอ๋อต้องกดยืนยันอีกโอเคปึ๊บ อ๋อได้เลยเว้ยทุกคน15 บาทได้เลยอุ้ยอันนี้สำหรับน้องๆเด็กเล็กๆนี่สามารถมาสุ่มได้เลยนะครับทุกคน15 บาทนี่ได้ ID เลยโอเคครับสำหรับไก่ตัน 3-5 หมัดเราได้แล้วต่อไปเราจะมาซื้อของแพงกันเลยครับทุกคนซึ่งเป็นไก่ตันการันตี V4 โมจิตื่นของในตัวเพียบแต่สุ่มเผ่านะครับทุกคนไม่รู้ว่าเราจะได้เผ่าอะไรก็ถ้าดีหน่อยก็ขอเผ่าปลาแล้วกันอันนี้ไม่รู้นะว่าจะได้เผ่าอะไรมาทุกคนเราซื้อกันเลยครับ ปึ๊บ โอเคเดี๋ยวเราต้องไปลุ้นกันนะว่าเราจะได้เผ่าอะไรไปดูก่อนว่าได้รหัสหรือยังโอเค ได้รหัสมาเป็นที่เรียบร้อยราคา300นะครับทุกคนโอเคได้รหัสมาแล้วแต่เดี๋ยวก่อนเราต้องเข้ารหัสราคาถูกก่อนครับทุกคนซึ่งเป็นไก่ตัน35 บาทใช่ไหมโอเคผมจะก๊อป ID ไปใส่เลยนะโอเคครับทุกคนเข้าได้นะเข้าได้โอเคไปดูในเกมกัน โอเคครับทุกคนนี่เข้ามาแล้วก็เป็นอย่างแรกที่เห็นเลยนะครับทุกคนซึ่งเป็นหมัดอุ้ยมีไฟด้วยเหรอหมัด Dragon Talon นะครับ Dragon Talon นี่เป็น V2 ใช่ปะเออน่าจะใช่นะ ใช่ปะ เออทุกคน V2 V2 เว้ยแล้วก็เป็นผลแสงนะครับตื่นไหม ผมขอเช็คก่อนนะ อุ้ยตื่นทุก skill นะแล้วก็เป็นอันนี้เป็นธนูของเขาเรียกอะไรช่างมาแล้วกันแล้วก็เป็นดาบยามะเอาทุกคนอุ้ยอันนี้คุ้มแล้วนะผมว่า15บาทนี่แบบอุ้ยแล้วเงิน13ล้านนะแล้วก็ fragment อีก 8,400 อุ้ยผมว่า15บาทนี่คุ้มมากเลยนะมันไม่ใช่สุ่มนะทุกคนมันได้รหัสเลยอะน้องๆที่งบน้อยนี่ไปจัดกันเลยผมแนะนำโอเคเดี๋ยวเราดูของในตัวกันนะว่ามีอะไรบ้างลืมบอกไปว่าเวลตันนะครับทุกคนมาดูของกันอุ้ยมีนี้ด้วยเว้ยทุกคนมีไนเบตเรนโกคุสไปกี้ก็มียามะนี่แล้วก็ผ้าคลุมคาตาคุริครับทุกคนอุ้ยมีผลเงานะแล้วก็กาวิตี้สายฟ้าฟินิกแมกมาเฮ้ย15บาทนะทุกคนอันนี้คุ้มจัดบอกเลยบอกตรงๆเลยว่าคุ้มมากสำหรับผมนะผมไม่รู้ว่าร้านอื่นเขาขายกันเท่าไหร่นะแต่ผมตั้งที่ผมเจอมานี่ร้านนี้ถูกสุดแล้วนะฮะตั้งแต่เจอมานะ15บาทที่ได้รหัสเลยก็นั่นแหละคุ้มมากๆครับทุกคนโอเคถึงเวลาแล้วครับที่เราจะต้องไปดูรหัส300บาทของเรากันไป โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมใส่รหัสเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าเข้าได้หรือเปล่าปึ๊บ เข้าได้ไหมเฮ้ยเหมือนจะเข้าได้เข้าได้ว่ะ ไปทุกคนไปเจอกันในเกม เฮ้ยเผ่าปลาเว้ยทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้จะหาว่าจัดฉากจัดอะไรอันนี้ไม่จัดฉากจริงแต่ไม่รู้ว่ามันเป็น tier ไหนนะครับทุกคนสำหรับราคา300นะแล้วซื้อแล้วได้เลยนะครับไม่ใช่การสุ่มถ้าเป็น tier ที่แบบไม่ใช่อ้าว โอเคครับทุกคนมาเข้ามาใหม่แล้วเดี๋ยวทุกคนอาจจะแบบว่า reaction ผมแม่งแบบเหมือนแบบไม่ค่อยตื่นเต้นอะไรอย่างนี้นะจริงมันผมแม่งผมเสียงดังไม่ได้เว้ยทุกคนเออนั่นแหละไม่ใช่แล้วหรอกจริงๆผมแบบจริงๆเดี๋ยวหาว่าจัดฉากจัดอะไรเว้ยทุกคนมันไม่ได้จัดฉาก reaction ผมเหมือนจัดฉากใช่ไหมล่ะไม่ได้จัดฉากเว้ยทุกคนมาทุกคนโอ้โหได้เผ่าปลาแต่ผมไม่รู้ว่ามันเป็น tier อะไรไงคือนั่นแหละแต่มันเป็นเผ่าปลาไงโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูของกันอย่างแรกเลยสำหรับของที่ใช้อยู่ก็เป็นหมัด Dragon Talon อุ้ย600 มาร์ทนะโอเค600 มาร์ทแล้วก็เป็นโมจิ300 mastery น่าจะตื่นหมดแล้วครับ ล่า300ไม่มีหรอกไม่ตื่นน่าจะตื่นหมดแล้วครับทุกคนฮาคิไม่สีไหมฮาคิไม่มีสีไม่เป็นไรโอเคตื่นหมดแล้วแหละครับทุกคน skill แล้วก็เป็นดาบคู่โอเด้งนั่นเองปุ๊บนี่ก็อย่างนี้เลยทีแล้วก็เผ่าปลา V4 นะครับเหมือนเดิมว่าไม่รู้ว่าเป็น tier อะไรเงินมีทั้งหมด29ล้าน fragment มี 17,000 ถือว่าใช้ได้ครับไม่น้อยไม่เยอะเกินไปนั่นเองมาดูไอเทมกันครับดาบคู่เด้งระดับ mythical อันเดียวนะครับทุกคนแล้วก็เป็นดาบทั่วๆไปครับเรนโกคุบิเซนโตเซเบอร์จูสตะยามะดากอนไทเลนไทเดนแล้วก็ทั่วไปครับทุกคนผ้าคลุมคาตาคุริอุ้ยผลสปิริตนะผลเวนอมผลชาโดผลกาวิตี้ผลบิสซาร์ดครับทุกคนผลเลิฟผลพระผลแมกมาผลบาเลียอุ้ยผลถือว่าดีอยู่ครับสำหรับผลก็ดีอยู่ก็เป็นไอเทมทั่วๆไปครับทุกคนแล้วก็ผลทั่วๆไปน่าจะเน้นไปที่เผ่ามากกว่าครับสำหรับรหัส300นะครับรหัสนี้น่าจะเน้นไปทางเผ่า V4 มากกว่าแต่ผมอยากรู้ว่ามันเป็น tier อะไรเนี่ยผมอยากรู้ด้วยว่ามันมีหมัด God หรือเปล่าเราไปดูกันไหมว่ามันมีหมัด God หรือเปล่าทุกคนไปดูดีกว่าว่ามีหมัด God หรือเปล่าโอเคไปทุกคนจริงๆมันก็ดูได้จากซีแคตเตอร์นะว่ามีครบทุก6หมัดหรือเปล่านะแต่ก็ขี้เกียจนั่งเช็คมานี่เลยแล้วกันจะได้ทีเดียวนะครับทุกคนจะได้รู้ว่ามีหมัด God หรือเปล่ามันน่าจะมีอยู่แล้วแหละรหัส300นะทุกคนไม่น่าพลาดนะหรืออาจจะแลกมาด้วยเผ่า V4 แล้วไม่มีหมัด God อะไรอย่างงี้เปล่ามาดูกันนะว่ามีหรือเปล่า โอ้โหไม่มีว่ะทุกคนใครมาวะทุกคนมีคนมา แต่เสียอย่างหนึ่งคือมันไม่มีหมัด God Human
สวัสดีครับ
นะครับทุกคนอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนเปิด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 เฮ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละไปแล้วจ้าอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดน ได้ โอเคครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนแปลงร่างจะเป็นยังไงนะฮะมีมอนให้ตีด้วยหรอมันไม่มีบอสให้เราตีไว้ทุกคนเราก็ต้องมาตีมอนอย่างนี้มันอัพเป็นสายอะไรอะโอ้อัพสายดาบด้วย เราก็ต้องมานั่งตีจนกว่ามันจะแปลงร่างได้นะทุกคนลืมบอกไปว่าฮาคิสังเกตก็เป็นอันนี้มันเป็น V1 ใช่ไหมทุกคนใช่ไหมเออมันก็ V1 มั้งเออ V1 แหละเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ อันนี้ทุกคนมันค่อนข้างที่จะมัวถ้าเป็น V2 มันจะชัดใช่ไหมล่ะ โอเคครับทุกคนตอนนี้แปลงร่างได้แล้วมาดูกัน ปึ๊บ นี่ ก็เป็นเผ่าปลา V4 นั่นแหละทุกคนก็ประมาณนี้เลยฮะโอ้โหแต่ลดไวมากเลยนะน่าจะเป็น tier แรกๆครับทุกคนไม่น่าใช่ tier สูงเท่าไหร่แต่ราคา300ก็ดีแล้วผมว่าทุกคนสำหรับใครที่อยากได้ V4 แล้วราคาไม่แพงเท่าไหร่ก็300นี่ก็ไม่แพงนะทุกคน สำหรับเผ่า V4 นะเฮ้ยผมเพิ่งรู้มันไม่ลดด้วยเหรอทำไมไม่ลดอ่ะเนี่ยผมยืนอยู่สักพักมันไม่ลดแล้วนะคืออะไรอ่ะทำไมไม่ลดอ่ะ กูรู้แล้วทำไมไม่ลด โอเคครับทุกคนก็นั่นแหละครับถ้าเกิดใครสนใจนะครับที่อยากจะมาสุ่มไก่ตันเหมือนผมนะครับไม่ว่าจะเป็นราคา15บาทหรือว่าจะเป็น300บาทก็สามารถกดลิงก์ด้านล่างแล้วมาสุ่มได้เลยนะครับผมบอกเลยว่าราคา15บาทคุ้มมากๆครับทุกคนสำหรับใครงบน้อยเนี่ยต้องจัดแล้วเชื่อผมโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็เอาไว้เพียงเท่านี้ดีกว่าฝากร้าน Teddyman Shop ไว้กับท่านผู้ชมด้วยนะครับอย่าลืมมาใช้บริการกันด้วยโอเคครับทุกคนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub กันเยอะๆด้วยโอเค see you again next time ครับผม
は一人闇をさまようだけ。